Agentic เอ ไอ อาจไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่นี่คือนวัตกรรมเพื่อนร่วมงานของคุณครับ Agentic เอ ไอ นะครับอาจไม่ใช่เครื่องมือ แต่นี่คือเพื่อนร่วมงานของคุณ ที่จะทำให้ทุกอุตสาหกรรมทำงานได้ง่ายขึ้น จะเป็นยังไงไปติดตามกันใน InnoTrend อี พี นี้ครับ ต้องบอกว่าในปีพศนี้นะครับ หากใครยังไม่รู้จัก เอ ไอ หรือยังไม่นำ เอ ไอ มาใช้ในชีวิตประจำวัน ต้องบอกเลยว่าแรมของคุณนั้นตกไปแล้ว อาจจะต้องมีการปัดฝุ่นและมาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence หรือในไทยที่เราเรียกกันว่าปัญญาประดิษฐ์ครับ คือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์
หรือ
เครื่องจักรที่สามารถเลียนแบบกระบวนการความคิด การตัดสินใจ การเรียนรู้ของมนุษย์ โดยมุ่งหวังนะครับให้เครื่องจักรเนี่ยทำงานที่ต้องการตามความฉลาดมากขึ้น เช่น การแก้ปัญหา การเรียนรู้ การสื่อสาร และการตัดสินใจแทนมนุษย์นั่นเองครับ ต้องบอกว่าในยุคแรกของ เอ ไอ ต้องย้อนไปที่ปีคศ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับ จะเป็นการพัฒนาแนวคิดขั้นพื้นฐานให้ เอ ไอ นะครับเข้าใจ logic มากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาเชิงตรรกะได้ครับ เช่น การพิสูจน์ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ยาวมาถึงในยุคปัจจุบันเราอยู่กันในยุค Deep Learning ครับ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของ Machine Learning ตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึงปัจจุบันที่เน้นการใช้แบบ Neural Network หรือเครือข่ายประสาทเทียมนั่นเองครับ ที่มีโครงสร้างซับซ้อนเพื่อแก้ปัญหาเช่น การจดจำใบหน้า การขับรถโดยอัตโนมัติ
และการคิดแทนมนุษย์มากขึ้น
และที่สำคัญนะครับ เอ ไอ มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ที่คิดแทนมนุษย์มากขึ้นครับ และล่าสุดนะครับ Top สิบ เทคโนโลยีปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จากรายงานของ Gartner นะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งก็คือ Agentic เอ ไอ ต้องบอกเลยว่า เอ ไอ มาแรงจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เป็น Generative เอ ไอ สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการศิลปะ การออกแบบและดนตรีที่ไม่ว่าใครเนี่ยก็สามารถเจนภาพและเสียงจาก เอ ไอ ได้นั่นเองครับ และปีนี้นะครับการมาถึงของ Agentic เอ ไอ นะครับที่หลายคนเชื่อว่าจะเข้ามาปฏิวัติวงการธุรกิจ และภาคอุตสาหกรรม เพราะเทคโนโลยีใหม่เนี่ยครับจะทำให้ เอ ไอ เป็นมากกว่าแค่ผู้รับคำสั่งเท่านั้นนะครับ Agentic เอ ไอ หรือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ประกอบไปด้วยหลายเทคโนโลยี เขาจะทำงานร่วมกันครับ เช่น Machine Learning และ Natural Language Processing ครับ เพื่อทำให้ เอ ไอ ทำงานได้อย่างอิสระ มีความสามารถในการตัดสินใจ และวางแผนได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์อีกแล้วครับ จึงเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างมากกับการทำงานในระบบอัตโนมัติ โดยเทคโนโลยีนี้นะครับกำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการยกระดับธุรกิจให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ มาดูกันว่า เอ ไอ นะครับจะเข้ามามีบทบาทจะมาช่วยในภาคธุรกิจของเราได้อย่างไรครับหนึ่งนะครับ เอ ไอ เนี่ยจะมีบทบาทในการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยจะสามารถผลิตเนื้อหาที่ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของผู้บริโภคได้แบบเรียลไทม์เนื่องจากผู้บริโภคครับต่างคนต่างมีประสบการณ์ เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน กลยุทธ์ทางการตลาดที่ใช้ได้ผลจึงต้องมีการนำเสนอในรูปแบบของ Dynamic Content ครับ ทั้งนี้เรายังต้องศึกษานะครับเรื่องความเป็นส่วนตัวให้มากขึ้นเช่นกันด้วย สอง ครับ เอ ไอ จะมีบทบาทเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเราครับ เอ ไอ จะกลายเป็นที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์เพราะความสามารถในการประมวลผลการคาดการณ์แนวโน้มต่างๆ และการจำลองผลลัพธ์ที่วางแผนออกมาได้ล่วงหน้า โดย Gartner คาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบแปด การตัดสินใจอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงานประจำวันจะถูกดำเนินการด้วย เอ ไอ ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาจากปี สองพันยี่สิบสี่ และ สาม ครับ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทในการเสริมศักยภาพขององค์กรครับ ข้อนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ การทำธุรกิจให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องอย่าลืมนะครับ การพัฒนาการทำงานของทีมในองค์กร ให้มีความพร้อมในการนำเทคโนโลยีมาช่วย support เนี่ยเพื่อเพิ่มความ productive ในการทำงานให้มากขึ้นอีกด้วย
โดย เอ ไอ จะช่วยให้องค์กรสามารถลดการทำงานซ้ำๆบางอย่าง และคาดการณ์ความเสี่ยงหรือสถานการณ์เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อเตรียมแผนงานในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน และเพื่อร่วมสร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเติบโตของภาคธุรกิจ สอดรับกับเทรนด์เทคโนโลยี NIA พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการและสตาร์ทอัพผ่านกลไกการสนับสนุนที่หลากหลายภายใต้แนวคิด Groom Grants Growth Global โดยเริ่มจากการ Groom ปูพื้นฐานองค์ความรู้ในการพัฒนาองค์ความรู้ในการพัฒนานวัตกรรมให้แน่น ต่อด้วย Grants การสนับสนุนทางด้านการเงินผ่านการให้ทุนในโครงการต่างๆ ทั้งในมิติของเศรษฐกิจและสังคม Growth โปรแกรมบ่มเพาะและเร่งการเติบโตของธุรกิจนวัตกรรมในสาขาที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ และสุดท้ายกลไกที่เพิ่มเข้ามาใหม่อย่าง Global ที่จะผลักดันให้ธุรกิจนวัตกรรมไทยโตไกลสู่ระดับสากลครับ
ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่องทาง YouTube ของ NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA นะครับสำหรับ อี พี นี้จบไปแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันว่า อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ